มาแล้ว เรื่องเด่นเรื่องเด็ดประจำสัปดาห์
เปิดจำหน่ายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ครั้งที่ 1/2568 วันที่ 27-28 พฤศจิกายน และวันที่ 1-3 ธันวาคม 68 ผ่านช่องทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ระบบ e-solutions และแอป Money Connect by กรุงไทย จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยปีที่ 5 ช่วง 6 เดือนแรกอยู่ที่ 4.4%ต่อปี ปรับอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 5 ปี อ้างอิงจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 5 ปี รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue 788 วันที่ 24 November 2025 เปิดจำหน่ายหุ้นกู้ดิจิทัล บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ครั้งที่ 3 2568 ผ่านช่องทาง Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตัง รุ่นอายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.60%ต่อปี ช่วงที่ 1 วันที่ 1 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 2 ธันวาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา จนกว่าจะมีผู้จองซื้อเต็มตามจำนวน สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่ถือหุ้นกู้ สิริ 25DC เท่านั้น ช่วงที่ 2 วันที่ 3 ธันวาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา จนกว่าจะมีผู้จองซื้อเต็มตามจำนวน สำหรับผู้ลงทุนทั่วไป ขั้นต่ำ 1 หน่วย หรือ 1,000 บาท และทวีคูณครั้งละ 1 หน่วย หรือ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 หน่วย หรือ 50 ล้านบาท ต่อช่วงการจองซื้อ รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue 796 วันที่ 26 November 2025
SSME All Win 2025 แคมเปญดาวเด่นระดับกลุ่มเครือข่ายสำนักงานภาค สำหรับผลิตภัณฑ์ SSME เฉพาะวงเงิน Term Loan ไม่รวมยอดมาตรการให้ความช่วยเหลือจากภัยพิบัติ และ Invoice Financing Government ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2568 และตั้งวงเงินภายใน 31 ธันวาคม 2568 รางวัล Top Growth สูงสุด 60,000 บาท รางวัล Top Seller สูงสุด 60,000 บาท รางวัล Growth Achiever 30% 10,000 บาท รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue 799 วันที่ 27 November 2025
พี่ๆสาขาอย่าลืมแจ้งเงื่อนไขการลดหย่อนภาษีทุกครั้งที่นำเสนอขายประกัน เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจถูกต้อง และตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ สิทธิลดหย่อนภาษีของประกันแต่ละประเภท 1. ประกันชีวิตทั่วไป ลดหย่อนสูงสุด 100,000 บาท เงื่อนไขต้องมีระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปีขึ้นไป ทำกับบริษัทประกันในประเทศไทย หากมีการจ่ายคืนระหว่างทาง ต้องไม่เกิน 20%ของเบี้ยสะสม 2. ประกันสุขภาพตนเอง ลดหย่อนสูงสุด 25,000 บาท เงื่อนไขการลดหย่อนเมื่อรวมกับประกันชีวิตทั่วไปแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาท และคุ้มครองสุขภาพ โรคร้ายแรง หรืออุบัติเหตุเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาล 3. ประกันบำนาญ ลดหย่อนสูงสุด 200,000 บาท เงื่อนไขต้องมีระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปีขึ้นไป จ่ายผลประโยชน์เป็นรายงวดสม่ำเสมอ และเมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่น ๆ ต้องไม่เกิน 500,000 บาท 4. ประกันสุขภาพของบิดา มารดา ลดหย่อนสูงสุด 15,000 บาทต่อท่าน ซึ่งบิดาหรือมารดาต้องมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 30,000 บาท และบุตรเป็นผู้ชำระค่าเบี้ยประกัน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue 791 วันที่ 24 November 2025
เน้นย้ำกระบวนการเสนอขายสินเชื่อ SSME ตามหลักเกณฑ์ Market Conduct ที่ BOT กำหนด สิ่งที่สาขาและ FC ต้องปฏิบัติ Master Sales Process Sales Script และอย่าลืมส่งมอบ Sales Sheet ให้ลูกค้าทุกครั้ง รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue 792 วันที่ 24 November 2025
อัปเดตฟีเจอร์ที่พัฒนาพร้อมใช้งาน บนระบบ eSolutions Wealth Advisory เมนู Smart Alert เพิ่มประเภทของการแจ้งเตือน เปลี่ยนแปลงสาขา เปลี่ยนแปลงผู้ดูแล และเปลี่ยนแปลงสถานะลูกค้า เมนูลูกค้าของฉัน แท็บลูกค้าปัจจุบัน เพิ่มการแสดงข้อมูล Wealth AUM มูลค่า สินทรัพย์ที่ประเมิน และเพิ่มตัวกรองเพื่อหากลุ่มลูกค้าที่ต้องการ Customer Profile เพิ่มการแสดงข้อมูล มูลค่า สินทรัพย์ที่ประเมิน แบนเนอร์ สถานะลูกค้า และสถานะพิเศษลูกค้า แท็กการแนะนำ แท็บสรุปผลิตภัณฑ์ แท็บย่อยเงินฝาก เพิ่มการแสดงข้อมูลเงินฝากประเภท Global Saving และแสดงสกุลเงินต่างประเทศ เมนูรายการแนะนำ สร้างนัดหมายและรายงานผลการนัดหมาย ปรับเงื่อนไขการอัปเดตสถานะรายการ ปรับเงื่อนไขการบันทึกรายงานผลการนัดหมาย เพิ่มการแสดงข้อมูล CIF เลขบัตรประจำตัวประชาชน และสาขาของลูกค้า เมนูปฏิทินและนัดหมาย แท็บปฏิทินนัดหมาย สามารถกดปุ่มสร้างรายงานและดูรายงานที่พนักงานบันทึก แท็บรายงานการนัดหมาย เพิ่มฟิลด์จำนวนหน่วยเพื่อบันทึกผลการขาย เมนูข่าวสารและการลงทุน เพิ่มประเภทไฟล์ในการแสดงข่าวสาร และจัดเรียงการแสดงผลใหม่ รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue 793 วันที่ 24 November 2025 Lesson Learn การปลดอายัดและการถอนเงินจากบัญชีที่ถูกอายัด เหตุการณ์ที่พบ พนักงานปลดอายัด และทำรายการถอนเงินปิดบัญชี โดยไม่มีคำสั่งจากหน่วยงานที่สั่งอายัด แนวทางป้องกันความเสียหาย ต้องตรวจสอบว่ามีหนังสือหรือหมายแจ้งปลดอายัดจากหน่วยงานที่สั่งอายัดหรือไม่ หากไม่มี ห้ามปลดอายัดโดยเด็ดขาด รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue 798 วันที่ 26 November 2025 เตรียมพบกับบริการใหม่ เร็วๆนี้ Branch to App บริการที่ปรึกษาด้านการลงทุนสำหรับลูกค้ากรุงไทยเวลท์ผ่านแอปกรุงไทย Next และเป๋าตังทำธุรกรรมได้ทันที สะดวก ไม่ต้องเดินทาง ปลอดภัย และรวดเร็ว รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue 800 วันที่ 28 November 2025